มีน้องถามว่าจะสอบติดได้ต้องนอนน้อยๆจริงเหรอพี่ คำตอบคือจริงครับ แต่ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเรานอน2ชั่วโมง3ชั่วโมง ถ้าแบบนั้นเราไปอ่านหนังสือเราไปทำโจทย์เบลอร์แน่นอน กลายเป็นว่าชั่วโมงหนึ่งเราน่าจะทำได้10ข้อ แต่ถ้าเกิดว่าเรานอน2ชั่วโมง3ชั่วโมงพี่ว่าเต็มที่5ข้อ4ข้อ แล้วคิดเลขผิดๆถูกๆกลายเป็นโทษตัวเองว่าทำไมไม่เก่งอีกมันรู้สึกแย่ไปกันใหญ่ แต่คำว่านอนน้อยของพี่หมายความว่า นอนให้พอดีกับตัวเราอะเช่นบางคนนอน6ชั่วโมงเต็มอิ่มอะอย่างของพี่พี่นอน7ชั่วโมงเต็มอิ่มบางคนนอน8ชั่วโมงเต็มอิ่ม ซึ่งหลังจากที่เรานอนพอดีกับตัวเรากับร่างกายเราเนี่ยมันจะมีพลังมีแรงมาทำโจทย์มาอ่านหนังสือแล้วประสิทธิภาพที่มันออกมาแม่งจะดียิ่งขึ้นดีกว่าเรานอนน้อยมากๆเลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวพี่เองเคยผิดพลาดเรื่องการนอนมาก่อน ทีนี้พี่รู้แล้วว่าตัวพี่เองอ่ะนอนเต็มอิ่มและ7ชั่วโมง7ชั่วโมงเนี่ยจะมีแรงมีพลังไปอ่านหนังสือไปทำโจทย์แล้ว ทีนี้เมื่อก่อนอ่ะพอพี่นอนครบ7ชั่วโมงแล้วปัญหาคือพี่ไม่ยอมลุกออกจากเตียงเลยพี่ไปนั่งเล่นโซเชียลไถมือถือดูนั่นดูนี่กินเวลาไปอีก 1-2 ชั่วโมงคือพูดง่ายๆว่านอนเล่นมือถือซึ่งไอการนอนเล่นมือถือ2ชั่วโมงอ่ะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยสำหรับพี่นะพี่มองว่าแม่งเสียเวลาแล้วพอหลังจากไถมือถือเล่น2ชั่วโมงเสร็จปุ๊บค่อยลุกแม่งมารู้สึกผิดกับตัวเองเฮ้ยว่าทำไมกูไม่เอาไอ้2ชั่วโมงอ่ะไปอ่านหนังสือไปทำโจทย์หรือไปออกกำลังกายหรือไปทำอะไรที่แม่งมันมีประโยชน์กว่านี้วะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะต้องรู้ว่าเรานอนกี่ชั่วโมงถึงจะเต็มอิ่มถึงจะฟังก์ชันถึงจะมีแรงมาอ่านหนังสือทำโจทย์ได้แล้วพอเรานอนครบตามที่เราวางไว้แล้วตื่นแม่งลุกเลยอ่านหนังสือทำโจทย์ทำตามแผนออกกำลังกายกินข้าวอะไรก็ได้อย่านอนเล่นเล่นกิ้งไปกิ้งมาเพราะว่าแม่งเสียเวลาเดี๋ยวจะมารู้สึกไม่ดีเหมือนกับตอนที่พี่เคยรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง